อ่าสวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินมาทำอะไรนั่นเหรอวันนั้นไปงานประกวดโชคเก้าชั้นมา ถามเขาว่าไอ้ใบสวยๆวุ้งวุ้งวิ่งวิ่งวุ้งวุ้งวิ่งวิ่งเนี่ยเขาทำยังไงให้มันสวย ให้ทำแล้วให้ดูดีมีระดับประจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า เขาก็เลยบอกมาว่าใช้นี่จ้ะ เมื่อกี้เทไอ้โทรศัพท์มันตัดไปเนาะพอดีมี ลูกสาวมาหา โทรศัพท์เลยตัดไปเลยไม่ได้ถ่ายต่อนี่จ้ะ วันนี้ยายพินก็เลยมาขัด ขัดใบไม้หาเงินนะจ๊ะขัดใบไม้หาเงินนี่จ้ะ ไม่ได้ชี้นำหรืออะไรนะจ๊ะมันอ่านว่าอะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่ง อี เอ็น ป่ะ อันนี้ อันนี้อันนี้ซื้อมาโอ้ยลงทุนมาเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ นี่จ้ะเขาใช้ให้ใช้อันนี้จ้ะเจ็ดสิบบาทนี่ อี เอ็น ศูนย์ห้านะจ๊ะได้เลขละ อันนี้ทำเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่านะจ๊ะเพิ่มมูลค่านะจ๊ะจอห์นสันนี่ ไอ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 ออยเนี่ยขวดละเจ็ดสิบบาทจ้ะแต่เขาเขียนเลขศูนย์ห้ามาเพื่ออะไรไม่รู้นะ วันนี้ก็วันที่สิบห้าด้วยนี่ยายพินก็เลยมาขัดเลยจ้ะเดี๋ยวดูสิใช้ถ่ายได้ได้ได้ถ่ายถ่ายถ่ายเห็นไหมถ่ายเห็นไหมแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มาขัดหอเลขนะจ๊ะขัดหอเลขนะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าตรงนี้ไม่ถนัดตรงนี้ภาพไม่สวยต้องเอาใหม่ มันเป็นเครื่องการเพิ่มมูลค่าจริงๆนะจริงนะต้นนี้จริงนะจ๊ะ อันนี้ยายพินเคยประกาศขายอยู่แต่ขายไม่ได้ไม่มีคนซื้อเขาว่าไม่สวยแล้วมั้งเขาถึงไม่ซื้อและนี่ยายพินเลยทำใหม่จ้ะเนี่ย คิดใหม่ทำใหม่พ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ก็เลยมาขัดเลขหาขัดหาเลขกันสองคนก็ไอ้หยอดหยอดช่วยยายหาเลขได้ไหมหยอด หยอดทำมือให้เขาดูซิว่ามันมีเลขอะไรมั่งที่ยายเจอหยอด หยอดเจอไหม โอ้โห นี่อืมยุงกัดยุงก้นป่องกัดยายพินเลือดเลยเลือดซะเลย เพราะว่าถ้าเราลดน้ำแล้วอะไอ้นี่ คราบน้ำมันจะเกาะเป็นตะกันตะกันนะจ๊ะทำให้ไม่สวยจ้ะ เห็นไหม เขาบอกว่ามันมีน้ำยาขายนะจ๊ะตามร้านขายต้นไม้อะแต่น้ำยามันจะแพงนิดหน่อยจ้ะ ถ้าใช้อันเนี้ยออยอะมันจะถูกกว่าจ้ะมีราคาถูกกว่าใช้น้ำมันพืชก็ได้จ้ะ แต่ดีเปล่าไม่รู้ใช้อันไหนดีกว่าอันไหนไม่รู้นะ แต่เขามีมีคนบอกมาเมื่อวันที่ไปงานประกวดโชคเก้าชั้นนะจ๊ะ อ่ะมีคนบอกอีก ช่อข้าวชั้นอยากให้สีสวยอยากให้ให้สวยๆอะ อยากให้สวยๆโชคเก้าชั้นเนี่ยอยากให้สวยๆอยากให้สีแจ่มๆอะเขาบอกชงโอวัลตินให้กินว้าว ยายพินก็ถามโทโอวัลติน two three in one บอกเขาบอกไม่ต้องโอวัลตินธรรมดานี่แหละมาละลายกับน้ำร้อนชงกับน้ำร้อนเหมือนเราชงกินนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็เอามาลดเนี่ย เขาบอกสีสันจะสดใสจ้ะอันนี้จริงหรือไม่จริงไม่รู้นะ แต่มาบอกโอ้ยายพินแกแนะนำมา โอ้โหฉันไปซื้อโอวัลตินเสียตังค์แล้วโทษเก้าชั้นก็ยังไม่สวยจะมาโทษกันไม่ได้นะ อันนี้โทษกันไม่ได้เลยนะ เพราะว่าก็ได้ยินเขาบอกมาอีกทียายพินก็ยังไม่ได้ชงให้กินนะ เพียงแต่ไปดูงานมาอาทิตย์หนึ่งละ ถ้าใครมีช่อเก้าชั้นอยู่แล้วแล้วก็มีโอวัลตินอยู่แล้วก็ลองได้นะจ๊ะ ไม่ใช่ให้กินตอนร้อนๆนะ โอ้ยายพินบอกมาชงโอวัลตินให้กินอย่างนี้มันต้องกินอุ่นๆถึงจะอร่อยแบบคนนะใช่ไหม พ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าจำได้ไหมถ้าเราเกิดเราจริงกินกาแฟหรือโอวัลตินเราต้อง ยกแก้วขึ้นซดแล้วก็เป่าอุ่นๆแต่ต้องมีภาพประกอบต้องมีภาพประกอบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องมีภาพประกอบเดี๋ยวยายพินไปชงมาก่อนนะจ๊ะรอแป๊บนะรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวมา ต้องมีภาพประกอบ รอแป๊บ มามาแล้วจ้ะนี่จ้ะ เนี่ย เป็นแก้วไม่สะใจต้องกินทีละเป็นไห ชงมาอุ่นๆแบบนี้ร้อนๆแบบนี้ให้ให้ให้โชคกินไม่ได้นะจ๊ะต้องวางไว้จ้ะให้เย็นก่อน วางไว้ให้เย็นก่อนนะจ๊ะ พอวางไว้ให้เย็นเสร็จแล้วเราก็ทำงานต่อ ตอนนี้ ท่านประธานท่านประธานต้องทำงาน ท่านประธานต้องทำงาน เพราะว่าท่านประธาน อยากได้ตังค์ท่านประธานก็ต้องทำงานสำหรับเพื่อนๆยายพินที่ตอนนี้มันใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้า Merry Merry อะไรนะอะไรวะ Merry Christmas แล้วเราก็หลังจาก Merry Christmas แล้ววัน Merry Christmas แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสกันเนาะ ก็อยากจะออกงานมาอยู่บ้านกันใช่ไหมล่ะ อยากจะออกงานมาอยู่บ้านกันใช่ไหมล่ะอยากจะมาทำมาหากิน ใช้ชีวิตแบบ อยู่กับครอบครัวกับอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ถามว่า ออกมาทำร้านกาแฟได้ไหมนะจ๊ะได้ตอนเนี้ย ยายพินมองนะมองช่องทางการทำมาหากินนะทำร้านกาแฟก็ดีจ้ะทำร้านกาแฟก็ดีแล้วก็ปลูกต้นไม้ขายทำสวนผักปลูกผักสลัด แล้วก็ขายยำขายตำอย่างเงี้ย อาหารพวก อาหารจานเดียวอ่ะแล้วเราก็มีมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งขั้นแรกเราต้องซื้อมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง แล้วก็มา รับขายอาหารตามสั่งแล้วเราก็รีวิวของเขาใครใครรีวิวไม่ได้ ขอแรงยายพินไปรีวิวก็ได้นะอาหารยายพินรีวิวอาหารได้จ้ะ แต่ว่าจะมีคนซื้อหรือไม่มีไม่ไม่รู้นะ อ่ายายพินรับรีวิวอาหารให้ฟรีดีกว่า ถ้าอยู่แถวแถวบ้านนะใครขอแรงยายพินไปรีวิวยายพินไปรีวิวให้จ้ะ แล้วตอนนี้เราก็รับสั่ง รับรับออเดอร์เนาะขายอาหารตามสั่งก็ได้อะไรก็ได้ถ้าถามว่าทำงานอยู่โรงงานดีไหมดีจ้า แล้วทำไมแกบอกให้เพื่อนออกงานล่ะอ้าวก็จะพินออกงานมาแล้วคนเราตอนจะออกอ่ะตอนจะออกไม่ออกอ่ะจะมองแต่ทางที่ว่าออกมาแล้วโว้ยายพินบอกทำอันนู้นก็ดีทำอันนี้ก็ได้อย่านะจ๊ะ ยายพินอยากจะบอกว่ายายพินลาออกจากงานมาเมื่อวันที่สิบห้า วันที่สิบห้าเดือนห้าพศหนึ่งห้าสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะสิบกว่าปีที่ผ่านมายายพินมีเงินมาก้อนโตนะ ขอบอกว่ายายพินมีเงินมาก้อนโต ก็ใช้ตามตามที่อยากใช้อ่ะอยากลงทุนอะไรก็ลงทุนอยากทำอะไรก็ทำอ่ะ แบบไม่มีจุดหมายอ่ะเพื่อนๆเข้าใจไหม ทำแบบไม่มีจุดหมายสเปะสปะ เงินยุบไวมากเลยจ้ะ ใช้เงินเนี่ยใช้มากใช้ง่ายยิ่งกว่าใช้ลูกใช้แฟนใช้เพื่อนทำอะไรอีก ใช้เพื่อนใช้แฟนใช้คนใช้เพื่อนเพื่อนเพื่อนยายพินก็อยากจะมีเพื่อนบ้างนะดูอันนี้อะไรนะดู ดูนักร้องนักร้องอะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนอ่ะดูดูเพื่อนอ่ะติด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 คำว่าเพื่อนแล้วเนาะ ก็เลยอยากจะมีเพื่อนมั่ง ใช้เพื่อนใช้อะไรก็ไม่ง่ายถ้าใช้เงินอ่ะใช้เงินอ่ะถ้าเราใช้ไม่ระวังเงินที่เราได้มาที่เราสะสมมามันก็จะหมดไปโดยไวจ้ะ สำหรับเพื่อนๆยายพินที่คิดจะออกงานมานะจ๊ะ อย่างที่ยายพินเคยบอกอ่ะเราตั้งใจว่าเราจะออกงานปีนี้เราต้องเตรียมตัวตั้งแต่ปีที่แล้วนะ เราต้องสะสมประสบการณ์สะสมหาข้อมูลหาโน่นหานี่ หาโน่นหานั่นนะจ๊ะไม่ใช่หานี่นะถ้าเราหานี่แล้วออกมาแล้วเราจะลำบากจ้ะ ออกมาอย่างสมมุติว่าเราจะไปทำเกษตรเราก็ต้องเรียนรู้ว่าบ้านเราจะปลูกอะไรได้ อ่าแล้วก็ถ้าเราลงทุนปลูกวันนี้อีกกี่เดือนเราจะเก็บผลผลิตได้ เข้าใจไหม อีกกี่เดือนเราจะเก็บผลผลิตได้ แล้วผลผลิตถ้าออกหน้านี้ มันจะขายได้ราคาไหม แล้วผลผลิตอันนี้ไอ้ต้นไม้ที่เราจะปลูก ช่วงเนี้ยมันจะได้ผลไหม อย่างว่ายายพินน่ะยายพินเคยทำกระชายนะจริง ถ้าเพื่อนๆไปย้อนดูคลิปยายพินมายายพินทำสวนกระชายมาก่อนนะ ด้วยความที่คิดว่ามองมองดูนะ ความโง่อะความโง่ของเจ้าของหรือความโลภความโลภความโง่บังตาเนาะ กระชายปลูกเจ็ดเดือนขุดได้โอ้นอนนับเลย เคยมีประสบการณ์มาก่อน เดือนสิงหากันยา สิงหากันยากระชายแพง สิงหากันยาตุลาเนี่ยกันยาตุลานี่กระชายแพง นับเลย เฮ้อกระชายเจ็ดเดือนขึ้นไปขุดได้ยายพินนับย้อนเลยนะเอาตุลาตั้งเลย เอาตุเอาเอาเอาตุลาตั้งอ่ะถดตุลาไปเดือนนึงเอากันยากันยาสิงหากรกฎามิถุนา พฤษภา เมษา เมษาแล้วนะเมษามีนามีนากุมภามกรายายพินให้เก้าเดือนเลย อ่ะทำไงเก้าเดือน ให้เก้าเดือนเลยหูสบายกระชายฉันแก่ยังไงฉันก็ต้องได้เงินฉันรวยแน่เลยความคิดเนาะ ฉันรวยแน่เลยฉันปลูกเขาบอกปลูกเจ็ดเดือนได้ผลยายพินปลูกเลยจ้ะ กุมภายายพินลงมือปลูกกระชาย อันนี้จาไม่น่าเชื่อ โอ้โหรดน้ำทุกวันเลยวันเว้นวันวันเว้นวันเดือนกุมภามันจะเป็นหน้าหนาวอะมัน มันจะก้ำกึ่งอยู่หน้าหนาวอยู่นะลมมันก็จะลมก็จะแรง รดน้ำไปมันก็โศกแห้งหมดแห้งหมด กุมภาก็ไม่งอกมีนากระชายก็ยังไม่งอก เมษากระชายก็ยังไม่ขึ้น ยายพินก็คุยดูทุกวันอ่ะคุยคุยคุยถ้าคนที่ตามคลิปยายพินสมัยตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ดังมีคนตามคลิปอยู่สองร้อยสามร้อยคนเนาะ โอ้โห นี่ตีให้เจ็บทำขาด ทำขาดตีให้เจ็บ สุดท้ายเป็นไงรู้ไหมพ่อจ๋าแม่จ๋ากระชายมาขึ้นเดือนพฤษภาพฤษภาขนลงตุ้ม กระชายงอกขึ้นมากระชายทำท่างอกแล้วนะเขาทำท่าแบบหัวเขามีมีมีติ่งติ่งติ่งหน่อแดงๆขึ้นมาแต่เขาไม่ขึ้นพ้นดินจ้ะ พอพฤษภาฝนปลายพฤษภาฝนตกตูมมากระชายขึ้น จากที่เรานับมากุมภากุมภามีนากุมภามีนาเมษาพฤษภา สี่เดือนนี้กวีไปนับไม่ได้เลยนะเราต้องนับมานับใหม่เลยจ้ะ กระชายมันก็จะมาขุดได้ตุลาอยู่ดี ปลูกยังไงมันก็ขุดได้ตุลาจ้ะ ก็ยังไม่แก่เท่าที่ควรอีกเนี่ยมันต้องปลายปีถึงบอกว่าก่อนที่เราจะทำไม้อะไรเราต้องศึกษาก่อนจ้ะก่อนไม่ใช่ทำไม้ก่อนที่เราจะทำเกษตรอะไรก็ช่างเราต้องศึกษาก่อน แล้วตอนนี้นะ ตอนนี้มีแฟนคลับยายพินคนหนึ่งป้า ชื่อป้าอะไรป้าตุ้มป้าตุ้มอยู่ภาคใต้เดี๋ยวจำจังหวัดไม่ได้นะเดี๋ยวเกินเกริ่นเป็นแนวแนวทางก่อนนะ ป้าตุ้มทำไอ้นี่ ป้าตุ้มแฟนคลับยายพินทำไอ้ ปาล์มน้ำมันป้าตุ้มส่งมาบอกว่ายายพิน ป้าตุ้มเพาะไอ้นี่ไว้เยอะนะ กล้า ต้นกล้าปาล์มน้ำมันนะจ๊ะถ้าแฟนคลับยายพินคนไหนอยากได้ปาล์มน้ำมันอยากมีอาชีพปลูกปาล์มนะ ปาล์ม แต่ราคาอะไรยายพินไม่ลงรายละเอียดนะเพราะยายพินก็ยังไม่รู้แน่นอนนะเพียงแต่ว่าป้าตุ้มนี่แกเป็นแฟนคลับยายพินมานานหลายปีแล้วเนาะแกก็เลยอยากให้ยายพินเป็นตัวกลางบอกเพื่อนๆว่าป้าตุ้มมีกล้าปาล์มน้ำมันถ้าใครสนใจอยากปลูก ทักหาป้าตุ้มได้แต่เดี๋ยวยายพินจะทิ้งเบอร์ไว้ให้เดี๋ยวคลิปหลังๆก่อนเนาะให้ให้รายละเอียดไม่มากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเกิด มันดีไม่ดีก็ไปศึกษากันเอาจ้ะ แต่ป้าตุ้มก็ปลูกอยู่นะ ป้าตุ้มพร้อมให้ความรู้ แล้วก็มีกล้าจำหน่าย แล้วป้าตุ้มบอกว่าหลังจากลงปลูกแล้วอีกสองปีกว่ากว่ากว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะสองปีกว่ากว่าจะสามารถเก็บ ไอ้นี่ได้ เก็บปาล์มได้นี่ยายพินก็ถามป้าตุ้มว่าอ้าวป้า แฟนคลับหนูไม่ได้อยู่ภาคใต้นะแล้วจะเอาปาล์มไปขายที่ไหนล่ะป้าตุ้มบอก ป้าตุ้มบอกว่าไอ้เนี่ยอะไรนะ ปาล์มมาปลูกได้ทั่วประเทศไทยตั้งแต่ใต้สุดยันเหนือสุดอีสานออกตกปลูกได้หมดจ้ะ ยายพินก็เลยบอกอ่าป้าตุ้มป้าตุ้มบอกอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดสมมติจริงต่างว่าแฟนคลับยายพินไปปลูก ปลูกปาล์มปาล์มน้ำมันต้นเนี้ย แล้ว เกิดออกผลออกหน่อออกลูกขึ้นมาแฟนแฟนคลับยายพินไม่ต้องหอบปาล์มจากที่ปลูกไปขายที่ที่ใต้เหรอ ป้าตุ้มบอกไม่ใช่จ้ะ อันนี้คำบอกคำบอกเล่านะยายพินแค่เป็นตัวกลางเล่าเฉยๆนะ ป้าตุ้มบอกว่า เดี๋ยวนี้เขามีที่รับซื้อเม็ดปาล์มทลายปาล์มทั่วประเทศแล้วจ้ะ อันนี้ถ้าถ้ามัน ยังไงยังไงแฟนคลับยายพินที่ยังไม่มีอะไรทำนะจ๊ะ หรือยังไม่ยังไม่ได้ยังที่คิดจะออกงานในปีหน้าลองลองศึกษาหาความรู้นะ ลองศึกษาหาความรู้กันดูนะจ๊ะ เพราะว่าป้าตุ้มเนี่ยแกจะเม้นในคอมเมนต์บ้านของยายพินประจำแหละจ้ะนี่ยายพินก็เลยแบบเป็นสื่อกลางให้อีกทีนึงป้าตุ้มบอกว่าอยากมีเกษตรกรเห็น นั่นอยากมีเพื่อนด้วยอยากให้เพื่อนทำด้วยมันก็พอได้จ้ะ ราคาปาล์มน้ำมันน่ะนะ แต่อันนี้ มันจะลดตลาดเหมือนยางหรือเปล่าอาจจะมีคนถามยายพินแกยายพินแกมาโฆษณาอย่างนี้แล้วเกิด ล้นตลาดเหมือนยางล่ะแล้วราคาถูกเหมือนยางแกจะทำยังไงอันนี้ยายพินก็ไม่รู้นะ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะ ต้องออกตัวไว้ก่อนเดี๋ยวยายพินจะโอ้โห ฉันเชื่อแกแหละยายพินแกพูดมาฉันเชื่อแก ไม่ได้นะจ๊ะ เพราะอันนี้ยายพินยังไม่ได้ศึกษานะเพียงแต่เล่าให้เป็นแนวทางเฉยๆแฟนคลับส่งมาเขาก็เลยบอกว่าอยากเห็นแฟนคลับยายพินมีอาชีพเหมือนกัน ก็เลยได้ได้มาเล่าต่อบอกต่อนะจ๊ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวป้าตุ้มส่งรายละเอียดมายายพินจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะ แล้วได้เลขอะไรไหมล่ะเนี่ยแกขัดอยู่ต้องสองสามชั่วโมงเนี่ย สองชั่วโมงกว่าแล้วนะเนี่ยที่ยายพินนั่งขัดมาอยู่เนี่ยมาไปกินกาแฟก่อน อันนี้ผ่านไปสิบนาทีแล้วลองสิ ยายพินกินกาแฟดำเฉยๆนะกินวันละสองแก้วแต่เช้าแก้วกลางวันแก้วไม่ได้กินเป็นไหนะกินแค่ตูดไหนะ คนอื่นเขากินกันคนละเป็นแก้วยายพินกินทีละเป็นไห สุดจริงสุดจริง แล้วเนี่ย ดูช้างขาวยายพินเนี่ยยายพินก็คิดว่า เขาจากไปแล้วยายพินก็เลยเอามาไว้ข้างนอกดูเนี่ย สองหน่อจิ้งลึงเห็นไหม ของอะต้นไม้อะถ้าจะเป็นของเรายังไงก็เป็นจ้ะเนี่ยเห็นไหมอยู่อย่างนี้ยังเป็นของยายพินเลย บางต้นน่ะดูแลอย่างดีอย่างโอ้โหประคบประหงมเลยโอ้โหภาพมันไม่สวยนะเนี่ย เห็นไหมสวยจริงนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าจากขี้ริ้วขี้เหร่เลยเห็นไหมขี้ริ้วขี้เหร่นะเมื่อกี้เนี่ยเนาะ พอขัดด้วยออยนะเห็นไหม สวยจริงจ้ะ อันนี้สวยจริงเลยขอขอบอก อันนี้แอบรู้มาจากที่ไปงานประกวดประกวดโชคเก้าชั้นมานะ ถ่ายรูปให้ดู จะได้บอกกับแฟนคลับได้จ้ะ ถ้าอยากให้งามชงโอวัลตินให้กินจ้ะ แต่ต้องรอให้อุ่นก่อนนะให้เย็นก่อนนะเดี๋ยวถึงเอามาให้กินน่ะแต่ถ้าโอวัลตินร้อนๆไม่ได้นะจ๊ะ บอกใส่ไม้ด่างได้ทุกอย่างนะโอวัลตินน่ะ ใส่จะโอวัลตินอย่างเดียวมั้งเขาจะยาพินถามนะใช้ three in one ไหมเขาบอกไม่ต้องใช้โอวัลตินอย่างเดียวก็ได้จ้ะ แล้วก็ไม่ได้ถามท่านเนาะ ว่าท่านชื่ออะไรเพียงแต่ เวลายายพินไปงานประกวดต้นไม้อะอะไรก็ไม่รู้คุยเจี้ยวเลยเจี้ยวเล็กเจี้ยวใหญ่เลย นี่ก็ได้เวลาเก็บเม็ดขายอีกแล้วนะ แม่จ๋าที่นครนายกสั่งมาต้องส่งส่งส่งให้แม่จ๋าที่นครนายกก่อนคนแรกเลย แม่จ๋าขอไว้อยู่ ไม่ได้ให้แม่จ๋าฟรีนะจะขายให้แม่จ๋าจ้ะ จะขอเวลาเช็ดต่อนะใครเห็นเลขอะไรก็ดูกันเอานะ เพราะวันนี้ตรงกับวันที่สิบห้าธันวาพรุ่งนี้ก็วันที่สิบหกเนาะพรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วจ้ะ คนเรามีวันศุกร์ได้ทุกวันจ้ะ สุขกายสุขใจแล้วแต่เราจะเลือกสุขยังไงเอาเนาะ สุขทุกๆคนจ้ะ เดี๋ยวยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้นี้ก่อนนะจ๊ะขอทำงานต่อให้เสร็จจ้ะหวัดดีนะจ๊ะ